สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาฟังกันต่อกับเรื่องราวของเด็กชายแห่งท้องไร่ เป็นช่วงเวลาที่เด็กชายแมงกีนูนกำลังจะเปิดเทอมปีนี้เป็นปีสุดท้ายของการเรียนระดับประถม เด็กชายแมงกีนูนรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากที่จะได้เจอกับเพื่อนๆในวันเปิดเทอมวันแรก ฤดูหนาวและปีสุดท้ายของเด็กชายแมงกีนูนในการเรียนระดับประถม เช้าวันเปิดเทอม แสงแรกของวันฤดูหนาวส่องผ่านหน้าต่างกระท่อมของเด็กชายแมงกีนูน ลมหนาวพัดเบาๆเด็กชายวัยสิบสามปีลุกจากที่นอนรีบล้างหน้าล้างตาด้วยน้ำเย็นจนสะดุ้ง ก่อนจะสวมเสื้อกันหนาวเก่าๆที่แม่เตรียมไว้ เขารู้สึกตื่นเต้นเพราะนี่คือปีสุดท้ายของการเรียนชั้นประถม เตรียมตัวไปโรงเรียน แม่ของเด็กชายแมงกีนูนเตรียมข้าวเหนียวห่อใบตองให้ลูกชาย ส่วนพ่อก็อวยพรให้ลูกตั้งใจเรียน เด็กชายแมงกีนูนสะพายกระเป๋าหนังสือที่เริ่มขาดตรงสายและหยิบไม้เรียวที่ใช้ไล่หมามาติดเอวก่อนจะเดินออกจากบ้านด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม การเดินทางช่วงฤดูหนาว เด็กชายแมงกีนูนเดินออกจากหมู่บ้านซับน้อยไปยังหมู่บ้านซับดึก เพื่อรวมตัวกับเพื่อนๆก่อนจะมุ่งหน้าไปโรงเรียนด้วยกัน ถนนลูกรังในช่วงฤดูหนาวแห้งสนิทและเต็มไปด้วยฝุ่นเด็กๆเดินเป็นแถว บางคนใช้ผ้าขาวม้าปิดจมูกบางคนก็กระโดดโลดเต้นไปตามทาง เด็กชายแมงกีนูนกับเพื่อนๆแกล้งกันตลอดทางบางคนใช้เท้าเตะฝุ่นให้ลอยขึ้นสูง บางคนก็เอามือตีฝุ่นให้กระจายไปโดนหน้าเพื่อน เสียงหัวเราะดังลั่นไปทั่วถนนในยามเช้า ทุกคนเดินทางมาถึงโรงเรียนกันแล้ว เมื่อถึงโรงเรียนเด็กชายแมงกีนูนและเพื่อนๆรีบไปล้างหน้าล้างตาที่บ่อ ก่อนจะเดินเข้าห้องเรียน เด็กชายแมงกีนูนมองไปรอบๆห้อง เห็นเพื่อนเก่าๆที่เคยเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก ทุกคนโตขึ้นอีกปีและพวกเขาต่างรู้ดีว่านี่เป็นปีสุดท้ายที่จะได้เรียนด้วยกัน ห้องเรียนแห่งความทรงจำ คุณครูเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มเด็กชายแมงกีนูนตั้งใจเรียนเป็นพิเศษ เพราะรู้ว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของการเรียนระดับประถม เขาจดทุกคำสอนและบางครั้งก็แอบขีดเขียนชื่อเพื่อนๆลงในสมุดเป็นที่ระลึก ถึงเวลาพักกลางวัน ช่วงพักกลางวันเด็กชายแมงกีนูนกับเพื่อนๆนั่งล้อมวงกินข้าวกันใต้ต้นไม้ใหญ่ เด็กๆหัวเราะสนุกสนานและพูดคุยถึงอนาคตว่าหลังจากเรียนจบป หก พวกเขาจะไปเรียนต่อที่ไหนกันบ้าง เลิกเรียนและการเดินทางกลับบ้าน หลังเลิกเรียนเด็กๆพากันเดินกลับบ้านพร้อมกัน เด็กชายแมงกีนูนเริ่มเกมใหม่โดยท้าทายเพื่อนๆว่าใครจะเตะฝุ่นให้ฟุ้งกระจายได้มากที่สุด เด็กๆพากันกระโดดเตะฝุ่นอย่างสนุกสนาน จนบางคนหน้าเปื้อนฝุ่นไปหมด ถึงบ้านพร้อมรอยยิ้ม เด็กชายแมงกีนูนเดินกลับมาถึงบ้านด้วยเสื้อผ้าเปื้อนฝุ่นไปหมด แม่หัวเราะและบอกให้เขาไปล้างตัวก่อนกินข้าว ส่วนพ่อก็นั่งฟังเด็กชายแมงกีนูนเล่าเรื่องราวสนุกๆของวันแรกของการเรียน คืนแรกของปีสุดท้าย หลังจากกินข้าวเย็นเด็กชายแมงกีนูนนั่งมองดวงดาวที่เต็มท้องฟ้า เขานึกถึงอนาคตและสัญญากับตัวเองว่าจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด เพื่ออนาคตที่ดีของตัวเองและครอบครัวหลังจากนั่งมานานเด็กชายแมงกีนูนรู้สึกง่วง เพราะการกระโดดโลดเต้นของเขากับเพื่อนๆวันแรกที่ได้เจอกัน เด็กชายเดินเข้าบ้านนั่งลงคิดไปเรื่อยเปื่อยบนที่นอนจนเผลอหลับไป บทสรุปของเรื่องราว ฤดูหนาวพัดผ่านมาอีกครั้ง พร้อมกับปีสุดท้ายของเด็กชายแมงกีนูนในชั้นประถม เด็กชายวัย สิบสาม ปีเริ่มต้นวันแรกของการเรียนด้วยความตื่นเต้น การเดินทางผ่านถนนลูกรังที่เต็มไปด้วยฝุ่นกลายเป็นช่วงเวลาแห่งเสียงหัวเราะ เมื่อเขาและเพื่อนๆสนุกกับการเตะฝุ่นแข่งกัน เมื่อถึงโรงเรียนเด็กชายแมงกีนูนสัมผัสได้ถึงบรรยากาศแห่งความผูกพัน ทุกคนต่างรู้ว่านี่เป็นปีสุดท้ายที่พวกเขาจะได้เรียนร่วมกัน เขาตั้งใจเรียนและเก็บเกี่ยวทุกช่วงเวลาไว้เป็นความทรงจำ หลังเลิกเรียนเด็กๆเดินกลับบ้านพร้อมเสียงหัวเราะและการเล่นสนุก ท่ามกลางสายลมหนาวที่พัดผ่านเด็กชายแมงกีนูนกลับถึงบ้านพร้อมเสื้อผ้าที่เปื้อนฝุ่น แม่หัวเราะพลางบอกให้เขาไปล้างตัวก่อนจะร่วมโต๊ะอาหารพร้อมหน้าครอบครัว คืนแรกของปีสุดท้ายเด็กชายแมงกีนูนเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว พลางคิดถึงอนาคตเขาสัญญากับตัวเองว่าจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด เพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเองและครอบครัว เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงของเด็กชายแห่งท้องไร่บ้านซับน้อย ที่เดินบนถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นและโคลนมาตั้งแต่เด็กๆ เรื่องราวของเด็กชายแมงกีนูนเป็นเรื่องราวของชีวิตจริง ไม่ได้ลอกเลียนแบบหรือจำใครมาเล่า สร้างและเรียบเรียงเนื้อเรื่องโดยแมงกีนูน ชาแนล แล้วเด็กชายแมงกีนูนจะก้าวต่อไปอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ